Welcome new School to our of Sonny Pharmacurch part of Sunday School of Online น้องๆค่ะน้องๆอาจจะแปลกใจใช่ไหมคะว่าเอ๊ะทำไมพี่นาถึงทักน้องๆเป็นภาษาอังกฤษนะคะและนี่ก็คือช่วงใหม่ของรายการเราค่ะนั่นก็คือช่วง Bible Word l c a b สาระน่ารู้สู้โควิด และช่วงใหม่นี้นะคะก็จะเป็นช่วงที่พี่ๆนะคะก็จะให้คําศัพท์น้องๆนะคะอท <Wow. S 1> ิละคาอภิละคาจากเรื่องที่น้องๆได้เรียนนะคะและสาระน่ารู้ที่พี่จะมานําเสนอน้องในวันนี้นั่นก็คือ surrender surrender s u r r e n d e r surrender แปลว่ายอมจำนนยอมสวามิภักด์ ยอมอยู่ใต้อำนาจโดยที่ไม่ปริปากเหมือนกับโยบนะคะที่ถึงแม้ว่าโยบจะซูญเสียทุกอย่างไปแล้วถึงแม้ว่าโยบจะเจ็บปวดแค่ไหนนะคะโยบก็ยังยอมจำนนหรือว่ายอม surrender ต่อพระเจ้านั่นเองค่ะน้องๆคะสำหรับช่วง Bible Word c a p สาระน่ารู้สู้โควิดในวันนี้นะคะก็จบลงทีงเท่านี้นะคะถ้าน้่งๆอยากติดตามเราอีกก็จเจอกันในอาทิตย์หน้านะคะซีนันนาบาย